สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับ จะไปดูรถกันนะครับ แต่ไม่ใช่รถปิกอัพนะ EP นี้เป็นรถเก๋งนะครับ ก็เป็น Honda นะครับเขาเรียก Honda แมงสาบ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ Honda City ท้ายแมงเขาเรียกตัวแมงสาบนะครับ พอจากท้าย C ขึ้นมาก็จะเป็นตัวแมงสาบนี่นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมคล้ายๆโฉมปัจจุบันนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยปี 04 ตัวแรกๆเนาะ เบื้องต้นเนี่ยเขาแจ้งมาว่ารถสวยนะ ทางเจ้าของรถนะครับพรรคพวกกันเนี่ยแหละ เขาบอกว่ารถสวยนะครับ ผมก็เลยขอดูนะครับ ราคาก็ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงนะ แต่มันก็ไม่ถูกนะ เพราะตอนนี้รถพวกนี้ลงมาเหลือหลักหมื่นหมดแล้วนะครับ ลงเหลือหลักหมื่นหมดแล้วนะครับ ด้วยตอนเนี้ยรถปิกอัพมันไม่ค่อยมีนะครับ มีก็ราคาสูงๆนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมีติดมืออยู่คันหนึ่งนะ มิตซูสตราด้านะครับ ปี 04 นะครับ หน้าตะแกรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ต้องซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้ามีให้ซื้อเราก็ซื้อนะครับวันนี้เห็นราคาคันนี้มันพอได้ นะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน เพราะว่า รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ผมก็เริ่มออกมานะครับ นี่ก็4 โมงกว่านะครับพอดีลูกพี่โทรมาก็โทรมาเมื่อกี้นะครับ4 โมงครึ่งได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า พ่อค้ารถมันเลือกไม่ได้ หมายถึงว่า เวลาไปดูรถเนี่ยเลือกไม่ได้ แต่สมัยก่อนเนี่ย เขาถือกันนะ5-6 โมงเย็นเขาก็ไม่ดูรถกันแล้วแต่พระอาทิตย์ตกดินเขาไม่ดูกันนะเดี๋ยวนี้4 ทุ่มผมยังซื้อรถอยู่เลย นะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมยังออกซื้อรถกันอยู่นะครับ ก็ มันเป็นยุคใหม่แล้วอะยุคนี้นะครับ เราไม่ซื้อคนอื่นเขาก็ซื้อนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า พูดไปพูดมายาวเหยียดเลยนะครับ Honda City นะปี 04 นะครับ เดี๋ยวไปดูดิว่าได้หรือไม่ได้ สวยไม่สวย เดี๋ยวไปเจอหน้างานเลย สรุป City นะครับ ผมมาดูแล้วนะครับคันนี้นะครับ ลูกพี่แบ่งให้นะครับ ก็ราคาก็ไม่ได้ว่า ถูกเท่าไหร่แต่ว่าพอได้นะครับ ราคาพอได้ รถก็พอได้นะครับ เครื่องถือว่าดี นะครับ ดูตะขงตะเข็บถือว่าได้นะครับ นี่นะครับ คันนู้นคันหน้าเดิมแต่รถเคยทำสีมาแล้ว แต่รถราคาหลักหมื่นเราก็ไปคิดมากก็ไม่ได้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถไม่เคยโดนแก๊สนะครับ ภาษีนี่67นะครับมกรา67นะครับสีหลังคาถือว่าได้นะครับ ภายในถือว่าดีนะครับบอกกันตรงโซนหน้าไม่แตกนะครับ แต่รถออกซิ่งๆนิดๆนะครับ ซุ้มประตูนี่ค่อนข้างเดิมนะครับ เนี่ยที่คนก็ชอบแกะดูก็แกะดูพวกเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ ก็เม็ดอาร์คก็คมชัดเนาะ ดูได้นะครับ รถคันนี้มองง่ายนะครับ แต่เขาทำเป็นทรงซิ่งๆมานี่ครับซุ้มประตูเนาะ พอได้ อันนี้นะครับซุ้มหลังนะครับ มุมหลังถือว่าได้อยู่ แต่รถเคยเคลียร์สีมาแล้วครั้งหนึ่งแต่รถอายุอานามมันเยอะ นะครับ มันต้องมีบ้างนะครับ นี่นะครับ กาวเดิม นะครับยางอะไหล่หลุมยางอะไหล่รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบาะหลังเนาะ ข้างหลังก็พอได้อยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดรถราคาหลักหมื่น ราคามอไซค์นะ กาวเดิมนะครับอันนี้ทางด้านฝั่งประตูนะครับ ก็ถือว่าเดิมอยู่นะครับ รถจะมองง่ายนะครับคันนี้ นะครับรถมองไม่ยาก เนี่ยผมไม่ค่อยอยากดึงนะเพราะบางทีมันแน่นอยู่เนี่ยมองง่ายเห็นไหมแซะออกมาบางคนบอกต้องดึงหมดเลยผมเกรงใจเจ้าของรถเขา นะครับ ซุ้มเสริมเดิม นะครับ อันนี้ก็ฝากระโปรงก็เดิมนะครับ ฝากระโปรงนี่ค่อนข้างเดิมนะครับแผ่นแดมกันร้อนยังอยู่นะครับเครื่องก็เป็นเครื่องเดิมเขา นะครับ ก็รวมๆประมาณนี้นะครับ Honda City นะครับท้าย 4ไม่ใช่ท้าย 4เป็นตัวแมงสาบนะครับก็ถือว่าพอได้ นะครับไม่น่าเกลียดสีสันโดยรวมพอได้ นะครับก็เดี๋ยว เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีที่บ้านนะครับให้ดู แล้วกันนะครับล้อแม็กก็พอได้นะครับประมาณนี้ นะ ก็ลดราคามอไซค์ครับนะครับลดราคามอไซค์นะครับ นะก็เดี๋ยวผมไปรีวิวที่บ้านอีกทีนะรีวิวที่บ้านให้ดูอีกทีว่า เป็นยังไงสภาพยังไงนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเพราะลูกพี่แบ่งให้นะครับคันนี้นะครับ ก็สรุปนะครับเจ้า Honda City นะครับแมงสาบนะครับก็ได้กลับบ้านนะครับก็ซื้อกลับบ้านนะครับก็อุดหนุนลูกพี่นะครับ ก็ลูกพี่มีน้ำใจแบ่งให้นะครับก็ จบมานะครับสรุปได้มานะครับ ก็กำลังขับกลับนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับบางทีรถเราซื้อเนี่ยรถคันนี้สวยนะ ไปตรงภายในได้นะครับแต่รถเคยอาบน้ำมาแล้วนะครับแต่นานแล้วแต่รถอายุอานามขนาดนี้นะครับ ปี04นะครับมันก็ เป็น10 ปีแล้วนะครับเรื่องอาบน้ำก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็ ไม่ค่อยถือกันนะครับขอให้ไม่โดนหนักอย่างเดียว นะครับรถคันนี้ก็ ไม่มีโดนหนักอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องก็ถือว่าพอได้นะครับ วิ่งทางไกลได้ นะครับ นี่ก็กำลังขับกลับนะครับ ก็ภาษี67นะไปตรงภายในถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปล้างตั้งได้นะครับรถคันนี้นะครับ ก็ใครหาอยู่ก็เชิญนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายนะครับเพราะมันไม่ใช่รถปิกอัพนะครับ สายเรามันสายรถปิกอัพแต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวหาผมแบบไม่ซื้อรถนะครับ คือผมยังซื้ออยู่นะครับ แล้วก็ คือตอนนี้มันมีรถเก๋งก็ต้องเอารถเก๋งนะครับ มีรถเก๋งก็ซื้อรถเก๋งก็ซื้อมันหมดแหละครับ มีรถอะไรผมก็ซื้อถ้าราคามันฟังได้นะครับ ราคาฟังได้ผมซื้อนะครับ มีจอ Android นะครับ เมื่อจอ2ดินพอนะ Android มันจะไอ้นี่ไปนะครับ แต่รถออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับรถออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็น มีแม็กขอบ15ยางใหม่นะครับ ปี 2022 นะ ขอบ15ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเค ราคาหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ อย่างว่านะครับ ราคาอาจจะตึงไปนิดนึงสำหรับผมนะ แต่ว่า มันก็ต้องเอาอะครับ เพราะว่าลูกพี่ก็แบ่งให้บางทีกำไรพันสองพัน <laughs> เพราะ บางคนอาจจะไม่เชื่อนะบางคนอาจไม่เชื่อ บางครั้งก็ขายขาดทุนด้วยซ้ำนะครับ มันมีบางครั้งนะครับ ก็อย่างไอ้คันสตาร์ด้านะผมว่าน่าจะเข้าเนื้อแล้วล่ะนะครับเพราะจอดนานแล้วนะครับ แล้วด้วยหลายเหตุผลนะครับ นะด้วยหลายเหตุผล แต่ก็ มันก็มีค้าเขาครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ อย่างที่ผมบอกก็ เนี่ยถึงบอกชีวิตพ่อค้านะครับ ออกมา5 โมง 6 โมงนะครับ ก็กลับบ้านนี่ก็ ทุ่ม 15เนาะนี่นะครับ ก็ทุ่มกว่าเพิ่งจะเริ่ม ออกมานะครับ ก็คุยกันอะไรกันนะครับ ต่อราคากันอะไรกันนะครับ กว่าจะลงตัว กว่าจะลงมาได้ทีละ1,500นี่ก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ ก็ บางทีก็นะครับ ก็ต้องต่อมาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ก็พยายามจะ ให้ได้ถูกที่สุดนะครับ เพราะจะไปถึง ปลายทางนะครับ ไปถึงปลายทางคนที่ซื้อไปใช้เนี่ย ก็จะได้ ในราคาที่ค่อนข้าง ผมก็พยายามต่อให้ได้ถูกที่สุดนะครับ เท่าที่ว่าผมจะซื้อได้ แต่รถก็บางทีก็อย่างที่บอกนะครับ ผ่านมือพ่อค้ามาแล้ว ก็เขาก็ต้องมีกำไรในส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องแบ่งกันไปนะครับ ก็รวมๆนะครับรถคันนี้ถือว่าดีนะครับ ขับดี นะครับ ขับถือว่าใช้ได้เลย แต่มีโหลดหน้ามานิดๆนะครับ โหลดหลังมาหน่อย จัดทรงมาหน่อยแหละ แต่ผมมองแล้วผมชอบนะครับ ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับ แม็กยางถือว่าใหม่ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ ใครหาอยู่นะครับรถราคาหลักหมื่นก็ คันนี้ผมว่าน่าได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวไปเปิดราคากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวล้างแล้วเก็บชงกันแล้วก็ ราคาก็ไปว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่า ล้างแล้วชงแล้วเนี่ย ตรงนั้นจะอยู่ตรงไหน แต่ราคาหลักหมื่นไม่แรงนะครับ ราคา จะไปดูเทียบรุ่นกับคนอื่นก็ไม่ได้นะครับ มันต้องมององค์ประกอบไปหลายๆอย่างนะครับ มองรถเนี่ยมององค์ประกอบไปหลายๆอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ จะมองว่าคันนู้นเฮ้ยเขาขายแค่50,000เองอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano OK นะจ๊ะขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการดูโดยเข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับ คลิปนี้กับเจ้า Honda City นะครับ ตัวแมงสาบนะครับ ปี 04 นะครับ สรุปว่าก็เอาเข้ามาในสังกัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพร้อมขายยังไงผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the